เอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงแขกรับเชิญของชาวลิกยำเดินและรายการตะลุยแข้งที่สองไม่จบนะฮะต้องล้นมาอีกหนึ่งวันนะครับยังคุยกับทีมงานของอยุธยา เอฟ ซี วันนี้จริงๆแล้วนัดกันมาเนี่ยมีตราด เอฟ ซี ระยองยูไนเต็ดระยอง เอฟ ซี นะครับแต่ทั้งสามทีมที่ว่ามาไม่สะดวกเลยนะครับมีมาประมาณนี้นะครับแต่คุยกันสนุกเหลือเกินนะครับเข้ามาในสู่วันที่สองครับอาจารย์ครับพูดถึงต่อเนื่องเลย
ครับ
ยังมันอยู่เลยเมื่อกี้ยังต่ออารมณ์อยู่มาอีกหนึ่งวันนะครับอาจารย์ครับทีนี้คนเขาดูอยู่เนี่ยดูดูดูพวกเราคุยกันโอ้หลากหลายสาระเขาก็ต้องเผื่อเอ้า
อ่า อ่า ครับ
ทำไมอ่ะไม่ไปเอาสนามมันใหญ่
อืม
เออ
ครับ
เนี่ยคนดูเขาดูเขาดูดูเข้ามานะบอกเขาก็สรุปให้เราเลย
ครับ
ทำไมไม่ไปหาเอาสนามราชมังคลาสนาม
อ่า
เมืองทองหรือสนามที่มันใหญ่จุคนดูได้เยอะ
เออเออ อ่านั่นนั่นนั่นบอลถ้วยแล้ว
เออ
ไอ้นั่นบอลถ้วย
ทีนี้เรามีกติกาแบบไหนทำไมเราไม่ไปเอาสนาม
คือมันนั่นบอลถ้วยไงถ้าเอฟ
อืม
เอ ครับ โตโยต้าลีกครับเนี่ยไปใช้สนามกลางที่ไหนก็ได้แต่พอบอลลีกเนี่ย ก็ถึงบอกว่าปีปีปีที่สองเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เรา ทดลองใช้คำว่าทดลองใช้สนามกลางดูที่สนามศุภชลาศัยเลย ปรากฏว่าก็ที่บอกไงบุรีรัมย์ก็มาได้พันกว่าคนเต็มเหนียวแล้ว
อืม
ภูเก็ตมาได้สองสามร้อยคนไง
อืม
ก็ยังลองอีกปีที่สองไงปีที่สองเนี่ยก็จะไม่เตะและสนามศุภจะไปอยุธยาแล้ว ใช่ไหมทีนี้ก็มาคิดไปคิดมาเนี่ยเนื่องจากสนามหลังน้ำท่วมแล้วสองโอ้โหราชบุรีก็ใกล้กรุงเทพ ใช่ไหมครับแฟนบอลน่าจะเยอะอีกอยุธยาก็ตอนนั้นจุได้ประมาณ สี่พัน ที่นั่งโคราชก็เอ๊ะอยุธยาน่ามาเที่ยวด้วยเมืองท่องเที่ยวอย่างเงี้ยก็เลยต้องกลับมาสนามศุภ แต่อันดับสามเนี่ยไม่ให้เตะแล้วอันดับสามนี่ก็ไปเตะสนามกลางแล้ว นะครับนี่นี่ก็เป็นที่มาว่าสุดท้ายปีที่สี่คือปีนี้
ครับ
ผมยืนยันว่าเป็นความเห็นเอกฉันท์เลยไม่ว่าใครเลยพอพูดถึง ถึงเวลาแล้วฟุตบอลลีกเนี่ยมันต้องเตะเย่าเยือน
อืม
ต้องชิงเย่าเยือนชิงที่สามถ้าเราจัดให้มีก็ต้องเย่าเยือนไงมันก็มันก็เลยกลายมาเป็นกฎกติกา
คนดูอาจจะไม่เข้าใจที่ดูอยู่นะครับก็น่าจะรู้แล้วล่ะนะครับว่าทำไมคุณไม่ไปเตะสนามที่มันใหญ่กว่านี้อ่าก็ตอบแบบนี้นะฮะเพราะหนึ่ง
ครับ อ่า
สอง สาม สี่ไล่เรียงมานะครับทีนี้บางกิจครับในส่วนที่เราจะไปจัดสรรเนี่ย
ครับ
มันสามารถทำได้ไหมลงตัวไหมการแบ่งเก้าอี้การที่คุณจะไปไปตราดยี่สิบสาม
ไปตราด อ่าสิบหกกับยี่สิบสาม
อ่าทีนี้
สิบหกกับยี่สิบสามครับ
เอาเอาเอา
อ่ายี่สิบสาม ยี่สิบสาม
เอาไปก่อนเอาไปก่อนไปเนี่ยเราจะต้องจับฉลากอย่างที่บังเขาว่าไหม
อ่า
มันจะยอมกันไหม
แต่เรื่องจับฉลากไม่มีใครยอมแน่ครับตอนนี้ไม่มีใครยอม
อืม นี่คืองานใหญ่นะสำหรับเขาเนี่ยเออ
สำหรับสำหรับแฟนคลับแล้วนี่นี่ระดับผู้นำ
เพราะตอนนี้กระแสมันแรงครับ
ครับ
สำหรับสามครอบครัวนี่ก็ประมาณสามสิบคนแล้วมั้ง
ใช่ครับ
เนี่ยลองคิดดูดิทีนี้ตราดเนี่ยก็ต้องจัดสรรเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ครับ
อืม
ก็เมืองทองไงเขาก็ล้นทุกนัด
อืม
ใช่ไหมเมืองทองเปิดบ้านเนี่ยคือล้นทุกนัดแต่ก็ต้องทำใจอ่ะหรือแม้กระทั่งตราดเนี่ยโอ้ยจะต้องเสียที่นั่งให้อยุธยาห้าร้อยที่นั่ง ทุกนัดที่ตราดเปิดบ้านเนี่ยแฟนบอลก็เข้าไปไม่ได้ต้องมานั่งกินปลาหมึกปิ้งต้องมานั่งกินซีพีเฟรชกันอยู่
เอาไมค์ให้น้อง
น้องดอนน้องดอน
ผู้นำเชียร์หน่อยว่าการจัดสรรเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมสำหรับเอาอยุธยาฝั่งเราก่อน
ถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมคือมันเป็นไปได้ยากนะครับ ในกระแสแฟนแฟนคลับของอยุธยาเอฟซีเอง
อืมครับ
เพราะว่า เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เวลาเราเชียร์คือเราจะเชียร์ด้วยกัน
อืม
นะครับ ไม่มีใครแตกแยกอะไรแน่นอน
นี่ถึงขนาดว่าถ้าถ้าไม่ได้ไปนี่ก็จะไม่ดูถ่ายทอดสดเลยนะอาจารย์ผม
ไม่พี่คือคือพวกพวกเราไม่สามารถทิ้งกันได้ไง
เป็นห่วงเหลือเกิน
ผมอยากให้มันที่ที่ผมมาเรียกร้องนี่ผมไม่ต้องการว่าอยาก
แล้วตอนนี้ในในใจพวกประธานเชียร์แกนนำเราทำยังไงวางแผนยังไง
ตอนนี้เราคุยกันแล้วว่า เราจะสู้ให้ถึงที่สุดไง แต่ในเมื่อมัน
สู้ตรงนี้คือคือจะขออาจารย์สุเมธเหรอ
ใช่ครับผมอยากให้มันเตะแมตช์เดียวไงแต่
อ่าอาจารย์
อื
ถ้า
สุเมธ
ถ้าพี่บอกว่ามันเป็นกฎที่พี่ยึดตายตัวผมก็จะมีแผนสำรองต่อไป
ม อืม
ไปเรื่อยๆอ่ะคือทางพวกเราทั้งหมดเนี่ยเราคุยกันก่อนที่ยังไม่รู้ว่าใครจะได้เข้าชิง เราคุยทุกคนใน เอสแชมเปี้ยนลีกมีทั้งสิบสองทีมแฟนคลับทั้งหมดมีประธานแฟนคลับก็จะคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตลอดในนั้น
อาจารย์ครับเรียนถามว่าอย่างนี้มีการเปลี่ยนได้ไหมเกิด
ครับ เป็นไปไม่ได้
คือไม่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 ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแมตช์เตะผมไม่ได้ผมตรงนั้นคือเตะอยู่แล้วล่ะสิบหกกับยี่สิบสามเนี่ยแต่เกิดเห็นบอกว่าให้ไปอะไรใช้สนามเนี่ยบางจะไปไหมถ้าเกิดเมืองทองใกล้ๆบ้าน
เข้าใจผมเข้าใจ อ่ะ
ไม่ครับมันก็ไม่มีผลอะไรเลยถ้าอย่างนั้น
อืม
ไม่ไม่ไม่มีไม่ใช่ว่าอยุธยาเปิดบ้านเหย้าวันที่สิบหกอยุธยาจะมาขอใช้เมืองทองเนี่ยเฮ้ย เรื่องนี้เนี่ยนั้นไม่ใช่สนามเหย้านะ อันนั้นเป็นสนามแข่งใหม่
ผิดระเบียบหรือเปล่าถือว่าผิดระเบียบไหม
เอาระเบียบเนี่ยไม่ได้เขียนเอาไว้ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าวิธีปฏิบัติหรือจารีตเอ้าคุณไปถามสตูลดิ
อืม อืม
สนามเหย้าอยุธยาสนามไหนเขาก็รู้กันทั้งเมืองอะว่าสนามเหย้ามันอยู่ในในตลาดอะอยู่ในเมือง
ไม่เอาคืออยุธยาไม่เอาแน่นอน
เออ
ไม่เอาครับ
อยุธยาเองก็คงไม่เอาหรอกนอกบ้าน
เราจะถ้าจะตายก็ตายในบ้านตัวเองดีกว่า
เอออยู่ในบ้าน
ตายในบ้านตัวเองเอ้า
แน่นอนกว่า
ไม่ตายหรอก
เออ
ในบ้านตัวเองดีกว่า
เออไม่ไม่
ทีนี้ทีนี้ตราดนี่ก็จะคล้ายๆกันใช่ไหมก็ต้องจัดสรร
ก็วิธีการเดียวกันนี่นี่ที่ผมพูดเนี่ยคือหลักการเพราะผมเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมเป็นประธานศูนย์พัฒนาและเป็นรองประธานเนี่ย
อืม
เวลามันจะเกิดเหตุอย่างเงี้ยเราคิดคิดก่อนไงเอ้แล้วเรื่องนี้ผมไม่ทราบผมก็จะโทรถามหาผู้รู้หรือไม่ก็เข้าไปในเว็บหรือไม่ก็ถามผู้สื่อข่าว
อืม อืม
ฟุตบอลต่างประเทศอ่ะเขาก็จะรู้วิธีการนี้มันต้องอย่างนี้งี้งี้พี่ถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวจะมีปัญหาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ บอกเราแล้วเราก็จะมาเรียบเรียงแล้วก็สรุปว่าเงี้ยก็ถึงบอกว่าเนี่ยมีอยู่สามข้อ
อืม อืม
ข้อหนึ่งก็คือสโมสรทั้งสองสโมสรคุยกันว่าจะให้ที่นั่งทีมทีมเยือนเท่าไหร่ข้อที่สองถ้าตกลงกันไม่ได้ฝ่ายจัดจะเป็นผู้กำหนด
อืม
ในกรณีนี้ง่ายเพราะว่าอัฒจันทร์ที่นั่งทั้งสองสโมสรเท่ากันข้อที่สามเมื่อรู้จำนวนโควต้าที่นั่งรู้บัตรแล้ว จะไม่อนุญาตให้กองเชียร์ที่เกินมากๆเนี่ยเข้าสนามนี่เป็นหน้าที่ของฝ่ายจัดและก็ทีมเหย้าที่จะต้องมีมาตรการดูแลเรื่องนี้แล้วก็ข้อที่สี่ซึ่งไม่ต้องเขียนสโมสรทีมเหย้าเนี่ยต้องมีแผนที่จะมีโปรเจคเตอร์มีมอนิเตอร์จอยักษ์เพราะ เอส เอ็ม เอ็ม เนี่ยถ่ายทอดอยู่แล้วไอ้นี่ก็แบ่งเบาภาระได้หรือไม่ก็ไปเปิดเป็นร้านอาหารใช่ไหมเปิดร้านอาหารแล้วก็มานั่งดูฟุตบอลกันอันนี้แล้วแต่จะสร้างกระแส
พี่ ผมบอกพี่แล้ว พี่ทำเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องยาก
อืม อ้าว
แล้วพี่แมตช์เดียวจบไม่ต้องมาเปิดร้านอาหารไม่ต้องมีโปรเจคเตอร์ไม่ต้องเลยพี่จริงๆไม่ต้องเลย
นี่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  นี่ท่านท่านประธานเนี่ย
จริงๆไม่ต้องเลยพี่
ท่านประธานเนี่ยมาพูดหลังจากที่กฎระเบียบเนี่ยออกแล้วแล้วมาพูดทีหลังเนี่ยมันพูดได้หมดอะใช่ไหม
ไม่
แต่
ไอ้กฎ
คือ
เราเนี่ยกำหนดกฎ
ไอ้กฎไอ้กฎที่มันออกมาพวกผมไม่รู้ไงไม่มีสิทธิ์รับรู้
เอ อ
ผมผมไม่เรียกร้องอะไรพี่หรอกผมอยากให้เป็นบรรทัดฐานว่า
อะไรเลย
ขอแค่พวกผมเป็นแพะแค่ปีนี้นะปีหน้าพี่กำหนดไปเลยว่ามันแมตช์เดียว
ใครกำหนดให้ทางทางเป็นแพะไม่มีนี่กำหนดตัวเองอ่ะ
เอาอย่างนี้
สังคมไหมพี่สังคมไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้บางบอกว่ามีแผนหนึ่งแผนสองเอาผมอยากจะรู้จริงๆแผนหนึ่งแผนสองคือต่อจากเนี้ยเมื่อ
อย่าเลยพี่ เดี๋ยวเราไว้ไปเจอตอนที่มาอยุธยาแล้วกันพี่ผมอยากเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายช่วยไปชมหน่อยเถอะ
อืม
เราจะได้รู้ว่า
อาจารย์เนี่ยบางพูดเหมือนกับว่ามันจะเกิดความวุ่นวายหน้าสนามนะ
ครับ เอ่อคือตอนนี้เนี่ยผมผมเข้าใจนะ
ครับ
ว่าแฟนคลับในระดับในระดับจงรักภักดีกับสโมสรคือก็ คือจะติดอะไรใครจะแต่งงานน้องแต่งงานยังไม่ไปเลยบอลแข่งอ่ะเออเนี่ยถึงเวลาที่บอลแข่งวันนี้เนี่ยผมถึงบอกไงว่ามีนักข่าวมีหลายสำนักเฮ้ยฟุตบอลอาชีพลีกภูมิภาค
รถไม่ติด
ฟีเวอร์แป๊บเดียวเดี๋ยวฟองสบู่ผมบอกเห็นไหม
พี่ ผมไม่ไปทำงาน
คนแบบนี้เหรอที่จะทำให้ทีมฟุตบอล หรือว่าลีกเนี่ยมันล้มมันล้มไม่ได้หรอกเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแฟนคลับ ที่เป็นแบบนี้มันเกิดขึ้นทุกท้องถิ่นทั่วประเทศแล้ว
ทีนี้บางครับแผนหนึ่งแผนสองนี่คืออะไรคือ
มันมันพูดไม่ได้พี่
คือ คือยังไงมีเหมือนที่อาจารย์บอกว่าจะต้องมีจอมีอะไรไหม
อ๋อผมไม่เอา
ไม่มีอ่ะ
ผมว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นผม
อันนั้นสโมสร
ผมคิดไว้แล้วว่า
ต้องสโมสรจัดการ
ถ้าแฟนตราดมาเยอะจริงนะ ผมจะยอมกั้นแต่ที่ข้างหลังประตูผมอะไอ้ที่เป็นคนก่อรั้วดูอะผมจะยกตรงนั้นให้เขาด้วย ผมเข้าใจความรู้สึกกับว่าเขาต้องการมาเชียร์ทีมรักของเขา
ได้ไหมอาจารย์ ข้างหลังประตูที่บางบอก
หลังประตูเนี่ยทำได้ไหมก็ตอนนี้ระยองทำอยู่ไงเห็นไหมทำไมระยองเขาทำทำไมอยุธยา
กั้นลงมาเหรอ
นี่สโมสรนะไม่ใช่แฟนบอล
ไม่ครับ ผมผม
กั้นแบบไหน
ที่รั้วที่มีอยู่อะผมจะเอาเชือกตีกั้นไว้ไม่ให้แฟนบอลผมเข้าแต่จะให้พวกของ
อ่า
แต่มันอาจจะไม่มีที่นั่ง
ตราดเนี่ยไปยืนเกาะดูเอาเพราะว่าผมเข้าใจว่าผมรับไม่
ไปยืนยืนเกาะดู
อืม
ได้หรอกถ้ามากันขนาดนั้นน่ะยังไงผมก็รับไม่ได้เพราะว่า
นี่เห็นไหมเขามีน้ำใจ
พื้นที่มันจำกัด
หลังประตูนี้ได้ได้เท่าไหร่ประมาณ
อ๋อยืนตรงนั้นเป็นพันครับ
โอ้ยืนเกาะได้เป็นพันนะครับเพราะว่า
เป็นพันก็โอเคนะ
ก็
แต่นี้
ก็เป็น
ยอมไหมอย่างนี้ยอมเหรอ
เขายืน
ไม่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 ใช่เรื่องยอมไม่ยอมอย่างนี้ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันได้อยู่แล้วเพราะอยู่นอกรั้วอยู่เนี่ยได้อยู่แล้ว
เออเออ
ตอนนี้ผมคิดแล้วว่าผมคงพึ่งผู้จัดไม่ได้แล้วไงผมต้องพึ่งตัวเอง
อืม
ผมต้องช่วยเพื่อนร่วม
คือจะทำแผนแผนตรงนี้ให้เขา
ร่วมชะตากรรมเดียวกันเนี่ยอย่างแฟนตราดอย่างผมไปเนี่ยผมก็ต้องขอร้องเขาว่าขอผมเกาะดูได้ไหม
เริ่มเริ่มเริ่มงอนแล้ว
ไม่งอนแหม
ไม่ได้งอนพี่ผมพูดจริง
ไม่ไม่ก่อน
ไม่ได้งอนนี่พูดนี่เป็นเป็นอย่างนี้
ไม่ไม่พึ่งฝ่ายจัดแล้วไงไม่พึ่งฝ่ายจัดแล้วไงไม่งอนได้ไง
ไม่พึ่งแล้วผมไม่ ผมผมไม่คิดพึ่งตั้งนานแล้วพี่
เออ
เออ
ผมรู้ว่าพึ่ง
ไม่
เออ
ไม่ได้
พึ่งฝ่ายจัดแล้วไงจะไปกั้นบ้านตัวเองแล้วเนี่ย
เออ เออ
ผมทำด้วยตัวเองได้เพราะว่า
เออ
เคยจะเคยจะกั้นแล้วให้แฟนคลับตัด ยืนข้างหลังได้
ผมอยาก
อืม
ให้ยืนข้างหลัง
ฝากฝาก
คือสโมสรเนี่ยถ้าเกิดสโมสรเขาทำเนี่ยผมเนี่ยได้เรียนหารือกับคุณวิมลมาตั้งแต่เลกแรกเลยเ
คืออาจจะไม่ได้นั่งไงอาจจะยืน
อืม
พราะพยากรณ์แล้วก็พยากรณ์ด้วยว่าอยุธยาเนี่ยน่าจะหลุดมาแชมเปี้ยนลีก
อืม
พอแชมเปี้ยนลีกแล้วเนี่ยมัน รอบปกติ regular regular season ก็เต็มล้นยืนดูกันทุกนัดอ่ะ
เนี่ย
เจอทีมระดับไหนเนี่ยแฟนบอลอยุธยากับตราดเนี่ยล้นตลอดอยู่แล้ว
ผมบอกแล้ว
ก็บอกให้เพิ่ม
มันเป็นที่พี่เองนะ
เอ่อ
พี่ผิดตลอดเลยพี่ผิดตลอดพี่ไม่ฟันธงไปเลยว่าถ้าสนามคุณไม่พร้อมคุณตัดสิทธิ์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมครับจริงๆเนี่ยพวกเราเนี่ยคุ้นเคยกันดีนะคุยกันแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมทั่วประเทศใจก็บอก
ครับ
นึกว่าทะเลาะกัน
โอ้โห เขาอาจารย์สุเมธคนเดียวไม่คือนอกกรอบเนี่ยเราพักพวกกันเองนะครับก็คุยกันมันเกิดสีสันทีนี้อ่ะมาถึงยังไงก็ต้องเป็นต้องไปจัดการแล้วนะครับอาจารย์
อืมครับครับครับ อ่าครับ
อาจารย์คิดว่าฟุตบอลของพวกเราเมื่อกี้อาจารย์พูดมาหน่อยหนึ่งว่ามันจะเป็นฟองสบู่แตกไหมเอาแค่ปีสี่ปีห้าต่อไปไหมอันพยากรณ์ต่อได้อาจารย์เพราะว่า
อ่า
อาจารย์บอกเมื่อกี้บอกเป็นฟองสบู่แตกไอ้พวกนักธุรกิจมองไม่กล้าเข้ามา
คือคือสี่ปีเนี้ยมันชัดมันชัดแล้วว่าถ้าผมมองนะผมก็เรียนมาด้วยทฤษฎีแล้วก็อยู่กับฟุตบอลมาเนี่ยตั้งแต่เป็นผู้นำนักศึกษามาเนี่ยสามสิบปีเลยเนี่ย
ครับ อืม
ผมมาสัมผัสกับลีกภูมิภาคเนี่ยผมมีความเชื่อว่าฟุตบอลอาชีพ เกิดขึ้นแล้วที่ประเทศไทย นะครับแล้วก็จะอยู่เนี่ยคล้ายๆบราซิลบราซิลเนี่ยในอดีตเกิดแบบเนี้ยแต่ไม่ได้จัดแบบลีกภูมิภาคเขาก็จัดลีกท้องถิ่นนอกลีกอะไรของเขาเนี่ยแต่ของเราเนี่ยเนี่ยเรื่องลีกภูมิภาคเขาไปคุยกันในประชาคมอาเซียน ฟองสบู่ไหมล่ะ